กิจกรรมนำความรู้สู่โรงเรียนพระปริยัติธรรมเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้สามเณรได้เรียนรู้เรื่องสหกรณ์เพื่อนำไปเผยแพร่ต่อและนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหลังจากลาสิกขาบทแล้วเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ 5 ธันวาคม 2554 กิจกรรมนี้เป็นการนำความรู้ด้านศาสนาสู่ห้องเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมจัดให้มีการเรียนการสอนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการแต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือการเรียนการสอนที่นำเอาคำสอนทางศาสนามาสอนให้แก่สามเณรพร้อมทั้งได้กำหนดกิจกรรมนำความรู้สู่โรงเรียนพระปริยัติธรรมเพื่อให้เกิดการปฏิบัติและพัฒนากิจกรรมสหกรณ์จนนำความรู้ของแต่ละโรงเรียนมาเชื่อมโยงเครือข่ายการเรียนรู้ระหว่างกันกิจกรรมนำความรู้สู่โรงเรียนพระปริยัติธรรมเป็นกิจกรรมที่สามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรมตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เพิ่มพูนความรู้ทักษะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น